เออจะชวนเราตายห่าพอดี ที่นี่ประเทศไทยจ้า
เป็นไงล่ะครับน้องๆ นี่แหละที่ผมล้างรถมาก็คือวันแรกผมรอดนะ พอวันที่สองมาปุ๊บนี่เรียบร้อยเลยนะ <laughs> นี่น้ำถึงนี่เลยนะฮะ เนี่ย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Area หกสิบสอง channel สายลุยนะฮะ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆไปหาเติมน้ำมันนะครับ หลังจากล้างรถมา โอ้ฝนตกไปสองวันนะครับ น้องๆ <laughs> เป็นวิธีการขอฝนที่ดีที่สุดนะฮะ คืออะไรรู้ป่ะ การล้างรถนี่แหละ ล้างรถทีไรฝนตกทุกทีนะฮะ ตกสองวันแทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ แย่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 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ ยางทิมซันนะฮะ ยางทิมซันไทยแลนด์เหนียวนุ่มทนหนึบได้ลองแล้วจะติดใจ ถ้าใครสนใจลองใช้ยางทิมซันนะครับ ติดต่อได้ที่เพจทิมซันไทยแลนด์หรือว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ทิมซันออนไลน์ ดอท คอม นะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง สี่ หก ห้า หก ห้า นะครับ โอ้สาวๆนักเรียนอย่างเยอะเลยเห็นว่าเพื่อน ปาด <laughs> โอ้ผมชอบ moment อย่างนี้เลยก็คือ ออกมาปุ๊บเจอน้องๆเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้นะฮะเขตชุมชนงดใช้ความเร็วนะครับ ช่วงเย็นๆนี่รถเยอะนะรถไม่ได้ warm นะฮะมันเป็นอื้อๆยังไงไม่รู้อื้อๆเหมือนมันจะดับแหล่ไม่ดับแหล่อะไรประมาณนี้นะฮะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ใครสนใจมาร่วมสนุกกับเรานะครับ มาร่วมสนุกลงรูปลงคลิปในเพจนะครับ ก็ฝากติดตามเพจผมด้วยนะครับ Area หกสิบสอง Channel สายลุยนะฮะ ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube เลยนะครับ ชื่อเพจนะ มาตอนเย็นกลัวแสงหมดนะฮะ นี่แสงจะหมดแล้วเนี่ย <laughs> ผมต้องขับไปเติมน้ำมันแล้วกลับเข้ามาทำงานนะฮะ ถ้าออกปากซอยนี่ไม่ผิดหวังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือรถเยอะ รถเยอะแน่ผมว่าจริงๆ ถ้ามันติดจนถึงปากซอยนี่แปลว่า โอ้โห ไม่ต้องถามนะครับ รถเยอะมากนะ นี่ยางไม่ได้วอร์มนะครับ ไป ผมว่าแล้วเห็นหรือเปล่า นี่แหละ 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 รถติดนะ <laughs> ผมคงไม่เติมน้ำมันหรอกวันนี้อุ้ยนี่แหละ มาที่ไรไม่ผิดหวังนะครับ ถ้าออกมาเวลานี้ก็คือฝนตกนะฮะ <laughs> ผมจะผมจะรอดไหมเนี่ย การที่เราไม่มีกระจกมันก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ ก็คือเวลาเรา ทัศนวิสัยในการมองนะฮะ เวลาเราจะแซงอะไรประมาณนี้ หรือว่าเราขับช้าอะไรประมาณนี้เราจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ว่า ไอมีรถข้างหน้าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะ โอ้ปาดกันมันเลยนะครับ <laughs> จัดไปสายมุด ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ <laughs> เดี๋ยวซนด่าเขา <laughs> บู๊ยปอร์เช่ โอ้สีแดงอย่างแจ่มเลยนะฮะ บู๊ยโคตรได้ รูนิดเดียวนะฮะโอ้จะชนเอา <laughs> ไม่ได้นะไม่ใช้ความเร็วนะครับก็คือรถมันเยอะนะรถมันเยอะรถติดอย่างเงี้ยนะแบบว่าเราซอกแซกอะไรประมาณนี้นะครับต้องระวังกันด้วยนะครับโอ้ยนี่จะบอกแต่เขานะครับแต่เรานี่แหละสุดยอดเลยนะครับผมจะขี่เลนสามแล้วเนี่ยโอ้ผมไปขี่เลนสามกับเพื่อนเขาดีกว่า ไม่แนะนำนะครับแล้ว แบบว่ากฎหมายเขากำหนดมาว่า อะไรนะ ห้ามขับเลนสามเฮ้ยไม่ใช่ ห้ามแทรกกลางนะฮะแต่นี่ผมก็ไม่ได้แทรกนะฮะผมก็ ผมก็นี่แหละ <laughs> โอ้ผมไม่ค่อยไปดีกว่านะครับผมกลัว <laughs> โอ้รถเยอะชิบหายเลยโอ้ผมเข้านี่ดีกว่า ผมกลัวไป ไปได้หรือเปล่าไปไม่ได้ปะ <laughs> ไปไม่ได้วะเฮ้ย โอ้ออกหน้าก็ได้วะ โอ้เอาดิ โอ้จะชนหน้าหรือชนหลังเอาเอาตีล่ะโอ้เอาเอาเอาไป <laughs> บอกเลยว่า รถอย่างติดเลยนะฮะผมจะได้เติมน้ำมันหรือเปล่าวันนี้ <laughs> แก้ว โอ้ตำดากกูซะหน่อย อุ้ยปอร์เช่ขับไปไหนมาไหนมีแต่ปอร์เช่โอ้แต่งโคตรสวยเลย ป๊าดดิโท ป๊าดปอร์เช่ไหม โอ้อย่างสวยเลยนะฮะ โอ้โอ้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว <laughs> เฮ้ยอย่างเฟี้ยวกระเดียวเงาะ เอาไปทางไหนล่ะบัดนี้โอ้ยไปกูแน่ <laughs> เราสายมุดนะฮะเรามุดอย่างเดียวนะครับ เรามุดอย่างเดียวแล้วก็ขับรถตรงนี้นะแล้วเขาเข้าไปเติมน้ำมันนะครับ เป็นไงน้องๆสุดยอดไหม <laughs> อุ้ยเออจะชวนเราตายห่าพอดีขับรถวนไปวนมา <laughs> เออร้านปังเว้ยเฮ้ยชิ้นละยี่สิบบาทโอ้ยไม่ได้ค่า ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะฮะเติมแค่สี่สิบบาทพอนะครับเก้าห้าสี่สิบครับ <laughs> ครับผม
มานี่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 ไอ้น้อง น้อง ไอ้น้อง ชื่ออะไรนะ ไหนมากดให้พี่ดูดิ กดแล้วครับ สี่สิบกดให้เออกดให้พี่ดูดิ ทำไมครับ ห้ามเกินนะ จบแล้วครับ
อ่าจัดไปครับ นี่คือฝึกงานใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผม
โอ้ ถือกันถือกับว่าเป็นหารายได้พิเศษเนาะ
ใช่ครับ
อ่า ครับผมขอบคุณครับ
ปั๊มนึงเก็บไว้สามพันไม่เกินสามพัน ถ้ามาก็ได้
พอดีเติมน้ำมันสี่สิบบาทได้ขีดหนึ่งนะ <laughs> โอ้ แค่นี้ก็เอานะฮะ น้องๆจะไม่ค่อยเห็นผมขับขับรถไปไหนนะครับก็มีแต่อยู่บ้านอะไรประมาณนี้นะช่วงหน้าฝนนะ
Two days later.
ที่นี่ประเทศไทยจ้า <laughs> ลุยน้ำโอ้ย ขับแบบนี้เอาเรือมาขี่ดีกว่าไหม สุดยอดเลยครับพี่น้อง จัดไปเลยสิ <laughs> โอ้น้ำครึ่งแข้งเลยนะฮะ ดูดิ <laughs> เอาเรื่อง <laughs> จะบ้ากระมัง เอาดิ โอ้ <laughs> ใจเย็นนะครับลูกพี่ โอ้ เออฮะเออเออ โอ้ยหาขวาดากสูฟ้าไปใส่
เป็นไงล่ะครับน้องๆนี่แหละที่ผมล้างรถมาก็คือวันแรกผมรอดนะพอวันที่สองมาปุ๊บนี่เรียบร้อยเลยนะ <laughs> นี่น้ำถึงนี่เลยนะฮะเนี่ย โอ้ไปลุยฝนมานะครับน้ำถึงนี่เลยคิดดูดิน้องๆโอ้โห ดูไม่ได้เลยนะนี่ เหมือนเดิมครับเนี่ยเหมือนเดิม <laughs> ล้างรถช่วงหน้าฝนนี้ก็คือเรียบร้อยนะฮะ <laughs> คิดดูดิน้องๆโอ้นี่นี่เห็นไหม โอ้ เละเละเละมากเลยนะฮะนี่เนาะ โอ้โอ้เกือบศอกเนี่ย น้ำอ่ะ น้ำท่วมนะฮะ สูงเกือบศอกเลยนะครับ นี่แหละครับน้องๆถ้าใครล้างรถช่วงหน้าฝนนี่ใครเจอเหมือนกันกับผมนี่ บวกหนึ่งมานะ เนี่ยนะ ทีแรกผมนึกว่าฝนมันจะไม่ตกแล้วเพราะว่ามันตกไปสองสามวันแล้วนะก็คือ วันแรกที่ผมออกนะขี่รถออกไปเติมน้ำมันวันแรกไม่โดนนะ มา มาวันที่สองผมไปทำธุระที่บางนานะครับอู้นี่เลย <laughs> แก้ว นี่เลย ให้ตายสิ มันท่วมอะไรวันนี้วะ <laughs> เพิ่งล้างรถเสร็จใหม่ๆนะครับก็ ขี่ได้ไม่ถึงอาทิตย์นะ เละเหมือนเดิมนะครับนี่โอ้ แย่แย่แย่โอ้ อ่า ถ้าใครเจอเหตุการณ์เหมือนกันกับผมบวกหนึ่งมานะบวกหนึ่งมานะน้องๆ ถ้าใครเจอเหตุการณ์เหมือนกันกับผมที่แบบว่าล้างรถปุ๊บเนี่ย ฝนตกเลยนะครับ บวกหนึ่งมานะครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องเจอเหมือนกันกับผมแน่ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
You left me outside in the cold again. I think I'm alright, but I'm lost within. Took over my life, so it has to end. It's over this time, yeah, you came and went. You left me outside in the cold again. I think I'm alright, but I'm lost within. Took over my life, so it